อ่าครับผมมาดู AQ ตัวนี้นะครับ อาการก่อนทำนะครับผม ถ้าเอาโทรศัพท์เข้ามาใกล้เนี่ยจะมีเสียงรบกวนแทรกเข้าไปในปีในที่ปีเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดู ดังอย่างนี้เลยครับผม เนี่ยครับพอเอาโทรศัพท์ออก เงียบ เอาโทรศัพท์ออกเงียบ เอาโทรศัพท์เข้า มาแล้วเสียงดังกุกกักกุกกักกุกกักเลยนะครับ เสียงรบกวนรบกวนนะครับ นะครับ แทรกออกลำโพงเลยนะครับผม พอโทรศัพท์ออกนะครับ เงียบครับผม เงียบเลยเอาโทรศัพท์ออก อ่า แล้วก็มีเสียงซ่าด้วยนะครับผม เนี่ยครับหมุนแหลมปุ๊บซ่าเลยนะครับ สังเกตดู หมุนแหลมสุด เนี่ยหมุนสองตัวนี่ซ่าเห็นเห็นเลยนะครับ ซีดเลยนะครับ ซีดเลยมีเสียงรบกวนด้วยโทรศัพท์มาครับ ถ้าโทรศัพท์มีการรับส่งข้อมูลหรือมีคนส่งแชทส่ง Messenger มาเนี่ย มันเสียงรบกวนเข้านี่เลยนะครับผม นะครับ แต่มีเสียงปกตินะ อ่า ฟังเพลงได้แต่ว่ามีเสียงซ่าด้วย แล้วก็มีเสียงรบกวนจากโทรศัพท์ เดี๋ยวต้องแก้จุดนี้ก่อน แก้เสียงโทรศัพท์ แล้วก็แก้เสียงซ่าก่อน ต่อในบ้านก็เป็นเครื่องเสียงบ้านครับ ก็จะเป็น front รถยนต์ power amp รถยนต์นะครับ power amp รถยนต์ ส่วนไฟเลี้ยงก็เอามาจากต่อมานี่ครับผม เอามาจากแบตเตอรี่นะครับผม ไม่ได้ใช้ switching นะ อ่า แบตเตอรี่รถยนต์ อ่ะทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม โมเบส โมกลางแหลม แก้เสียงซ่า เสียงวีด เสียงโทรศัพท์เข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอะไหล่ก่อน อะไหล่ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ถ้างบพันขึ้นนี้ใส่อะไหล่อย่างดีให้ครับผม นุ่มแข็งรู้เรื่องครับตัวนี้ หมุนเห็นผลและนุ่มกว่าเดิมมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูว่าหายซ่าหรือยังนะครับผม ตอนนี้บิดแหลมสุดนะครับ ไม่มีซ่าแล้วครับผม นะครับ หายซ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม บิดสองตัวก็ไม่มีซ่าแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ไม่มีซ่าครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด YouTube นะครับ เพื่อให้มีการเชื่อมต่อเน็ต อ่า ตอนนี้เปิดเน็ตแล้วนะครับผม อ่า YouTube นะครับผม เอาเข้าใกล้นะครับผม ไม่มีเสียงติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเสียงอิดแอดอิดแอดไม่มีแล้วนะครับ เสียงรบกวนเสียงแบบคลื่นแทรกนะครับ ไม่มีแล้ว ของเดิมนะครับ ต้นคลิปเนี่ยเอาเข้าใกล้อย่างเงี้ยครับ ดังเลย ตอนนี้ไม่ดังแล้วครับผม เนี่ยครับ หายแล้วนะครับผม หายแล้วนะครับ หายแล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ เสียงกลางเสียงเบสโมให้ใหม่ครับ เสียงถูกใจแน่นอนนะครับทำให้อย่างดี กลางออกดีกว่าเดิมเยอะ อันนี้ทำให้ทุกย่านเลยนะครับ ตั้งแต่ย่านเจ็ด band เนี่ยนะครับหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยทำให้หมดเลยนะครับ sub ก็โมใหม่ modify ใหม่ ทำแบบเถื่อนๆดิบๆนะครับผม เสียงดีแน่นอนครับ เบสนุ่มกว่าเดิมเยอะ ปรับนุ่มหาแข็งได้อย่างเห็นผลนะครับ ที่สำคัญไม่มีเสียงรบกวนเสียงแทรกให้ได้ยินแล้วนะครับ ก็พร้อมส่งงานนะครับตัวนี้นะครับภาคเหยียบไฟก็แก้ใหม่ครับผม มันกวนมาจากภาคเหยียบไฟแก้ใหม่หมดแล้ว
จากพี่จากน้องนะครับในการต้อนรับด้วย
อืมโอเคครับผม
กับทางทีมงานดอกคูณศิลปะอีสาน รับกลับบ้านรับใจพี่น้องโดยความคิดฮอดคิดถึงนะครับมาสำหรับผลงานการแสดงปี
อืมไปแหลมดีครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่า
การสร้างสรรค์เพื่อพี่เพื่อน้องบ้านเฮาได้รับความขอบคุณจากทางคุณพ่อท่องไปดึงลำกับคุณพ่อหัวหน้านะครับเนาะขอบพระคุณท่านเจ้าภาพผู้ศรัทธา
โป๊ะๆเลย อืมเบสตึงๆครับ
นะครับไป
เบสตึงมาก เบสมันกว่าเดิมเยอะ ลงนี้นุ่มเลย บ่ายสองแข็งเป๊ก อ่า บ่ายสองบ่ายสามแข็งเป๊กเลย นะครับ แยก sub อิสระ volume ใคร volume มันเล่นง่ายคุมง่ายขึ้น ดูปลายแหลมนะครับ อ่า ปลายแหลมแบบพิ้วๆซิบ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 เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้ได้กลางกว้างครับตัวนี้ อันนี้กลางแบบก้องๆโป๊ะๆเลยนะครับผม อ่า แล้วก็แยก sub อิสระครับผม นะครับ นะครับ อ่า ปิด volume หลักแล้วนะครับ เปิด sub sub มาเลยครับ นะครับผม แล้วก็เบสนุ่มกว่าเดิมเยอะนะครับผม อันนี้ปรับนุ่มหาแข็งได้อย่างเห็นผลนะครับ อันนี้แข็งเลยครับผม นะครับ แข็ง บ่ายสองนี่แข็งเป๊ก อ่า ลงต่ำนี้นุ่มๆครับผม นุ่มนะครับ เอานุ่มๆตึงๆมีเนื้อก็ประมาณเที่ยงครับกำลังดีครับ ออกดีนะครับ เอานุ่มลึกก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครับ บ่ายสองนี่แข็งเป๊ก ชอบนุ่มหรือแข็งก็ปรับตามใจชอบเลยนะครับ นุ่มแข็งรู้เรื่องครับตัวนี้ หมุนเห็นผลและนุ่มกว่าเดิมมากนะครับผม